สวัสดีครับ วันนี้นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอพระยืนนะครับ ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร ได้ จัดเวที ชุมชนเพื่อระดมปัญหาเพื่อวิเคราะห์ ปัญหาของ ชุมชนนะครับ เพื่อทำการเกษตรเชิงพื้นที่นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ท่านนวนิตนะครับกองเคนนะครับ มาเป็นประธานเปิดในพิธีนะครับ
ยากให้ลูกมันบ่นั่นบ่ให้ส่งยากที่หนักๆก็คือลูกเหล็ก
น้องเกษตรกรชาวอำเภอพระยืน ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง และขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นอย่างสูงยิ่งครับ
เรียนท่านรองอธิบดี
เนาะเป็นบอ สงสัยไหมนะครับ สงสัยกันใช่ไหมว่าทำไมถึงเกษตรถึงเรียกมาถึงมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ วันนี้เรามาให้คิดอย่างนี้เลยว่าเรามาช่วยกันพัฒนาอำเภอพระยืนของเรา เนาะ พัฒนาอำเภอพระยืนของเรานะมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เราพูดคุยกันแค่ข้อมูลเบื้องต้นเนาะเมื่อวานนี้น้องท็อปมาแล้วเนาะ อันนี้
ยังไม่มา
ยังไม่มาเพิ่งมาวันนี้ เอาลองพูดหน่อยว่ามีอะไร ของดีของตัวเองบ้างนะครับ ของดีของตัวเองปลูกอะไรทำอะไรเราแนะนำตัว อันนี้หนึ่งอีกหนึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนุชนะคะมาจากหนองคูตำบล
ฝันว่า อยากให้ทางหน่วยงานต่างๆล่ะค่ะมาช่วยเหลือเฮาว่าเฮาจะ พร้อมที่จะเฮ็ดบูรณาการไปแบบใด แต่ว่าทางความฝันของฉันนี่ถ้าน้ำเพียงพอแล้ว แต่กลุ่มเฮาพร้อมนั่นก็คืออยากบูรณะถนน
เข้าถึงแหล่งน้ำเนี่ยอันนี้คือเรื่องของน้ำนะครับ ต่อไปนะ อยากทำแปลงรวมเมื่อวานนี้นะครับเนาะแล้วก็อยากได้รับองค์ความรู้เพิ่มเติมในด้านการผลิตพืชนะครับ จากมาตรฐาน GAP มีโรงล้างผักพัฒนาสินค้ากลุ่มเดียวกันนะครับ มาตรฐานเดียวกันพัฒนาบรรจุภัณฑ์เนาะมีแหล่งเรียนรู้การแปรรูปกล้วยนี่กลุ่ม ให้มาตรฐาน
ตัดออกรถ
หลายอย่างเนาะ มุ่งสู่มาตรฐาน
อีหยังนะ แรงทุนออก
เอา เพื่อแรงทุนออก
ประสานอะไรนะ ออกประสานสินค้าร่วมกันนะครับนี่ออกประสานสินเพื่อพัฒนาประสานสินค้าร่วมกัน พัฒนา โอเคมาตรฐาน ถึงเมืองเกษตรเมือง อำเภอพระยืนเนี่ยทุกคนจะได้รู้ร่วมกันว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันดับแรกคือต้องสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกันเนาะนะครับหากก็ฝากทาง ทีมงานฝากทางท่านผู้นำที่มาวันนี้นะครับ อย่าให้มันสูญเสียเปล่านะครับแล้วสิ่งที่ได้ในวันนี้โครงการที่ต่างๆที่เขียนลงไปในกระดาษวันนี้ ผมก็จะประสานต่อนะครับไม่ให้มันสูญเปล่าแน่นอนนะครับสิ่งที่เราคิดวันนี้ นะครับก่อนอื่นนะครับทาง สำนักงานเกษตรอำเภอร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับที่จัดเวทีในวันนี้เนี่ยนะครับก็ มีทางส่วนกลางร่วมแล้วก็เขตร่วมแล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดร่วม ก็ขอขอบคุณทางท่านผู้นำที่มาร่วมในวันนี้